คือจะเป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ หลากหลายสูตร หลากหลายขนาด หลากหลายรสชาติ หลากหลายกลิ่น ให้แม่ๆเลือกแปรงฟันให้ลูกได้อย่าง happy นะคะ แล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเอาเป็นรสหนึ่ง วันนี้จะเอาเป็นอีกรสหนึ่ง ถัดไปจะเอาเป็นอีกรสหนึ่งก็ได้ ก็จะทำให้การแปรงฟันค่ะดูสนุกสนานแล้วก็มีสีสันแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะเนาะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะเนาะที่ฟลูออไรด์ 1,000 ppm นะคะเนาะรสยอดฮิต top hit ติดใจ baby มากสุดนั่นก็คือรสสตรอเบอรี่นะคะยืนหนึ่งในใจ baby นะคะมันจะออกเป็นแบบหวานๆเปรี้ยวๆ ลูกชายก็ชอบค่ะ เอาจริงๆนะคะแม่โบเองก็คือแม่โบก็จะใช้ฟลูออไรด์1,500ใช่ไหมคะส่วนตัวเราก็ชอบสตรอเหมือนกันนะคะบางวันก็สลับเป็นน้องแตงโมนะคะแต่ว่าลูกๆจะชอบมากเลยก็คือว่าสตรอเบอรี่เพราะมันจะมีความหวานๆความเปรี้ยวๆด้วยที่ว่ามันเป็นรสชาตินะคะจากธรรมชาติแบบแท้ๆแต่ว่าไม่ต้องกังวลใจไม่มีน้ำตาล ใช้ความหวานจากไซลิทอลนะคะ ดังนั้นคือไม่เป็นอันตรายใด ๆ กับลูกนะคะสตรอเบอรี่เองนะคะประสิทธิภาพอย่างจึงเขาคือช่วยป้องกันฟันผุ
ดังนั้นฟันซี่แรกของลูกจะเลือกแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะ และแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะ ก็สามารถเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ พิกัดยาสีฟันและแปรงสีฟันเด็กคินดี้กดได้ตะกร้าแม่โบค่ะ